สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับเท่าที่ผมได้ทำคลิปไปเมื่อรอบที่แล้วนะครับก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเข้ามาบอกผมว่าตรงนี้นะครับวิธีใช้ใช้ยังไงนะครับผมก็ได้ ขอคำปรึกษาจากเพื่อนคนนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ตัวนี้นะครับในการ อัปเกรดนะครับพวกฮาร์ดแวร์นะครับหรือว่าพวกซอฟต์แวร์หรือว่าพวกตัวนี้นะครับแล้วก็ จะมาสอนวิธีการอัพ status ตรงนี้ด้วยนะครับผมมันก็จะเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับ โอเคอันดับแรกนะครับตรงนี้นะครับเราได้มาจากตรงไหนนะครับได้มาจากการขุดนั่นเองนะครับให้เพื่อนไปที่ mining ก่อนอันดับแรก อ่าแล้วก็ไปที่ เพื่อนๆขุดเหรียญไหนไว้นะครับก็ไปเหรียญนั้นเลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ของผมเป็น Litecoin นะครับ อ่าผมจะอัพ status Litecoin เยอะหน่อยนะครับก็ วิธีก็คือให้เพื่อนนะครับมาขุดตรงนี้นะครับมันจะใช้ ตัวของพลังงานตัวนี้ ถ้าเลเวลขึ้นนะครับตัวของ พลังงานตัวนี้มันก็จะขยับขึ้นด้วยนะครับผม ก็ใช้พลังงานตัวนี้ในการขุดเพื่อที่จะเพิ่มระดับเลเวลและก็เพิ่ม เหรียญที่เราขุดได้นะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมตัวอย่างเช่นผมขุดไปห้าร้อยนะครับ ก็เราจะได้ตัวของพลังงานขุดนะครับผมแล้วก็จะได้ประสบการณ์ตรงนี้เพื่อที่จะให้ level up นั่นเองนะครับ โอเคกดไปเรื่อยๆเลย ในการอัพเวลหนึ่งครั้งนะครับเขาจะ ให้ Tech Part มานั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับผม อ่าเห็นไหมก็มันจะเป็นการ random ด้วยนะครับผมนี่ผมก็จะได้ตัวของ Tech Part มาหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาอ่า Tech Part เพื่อที่จะเอาไปอัปเกรดนั่นเองนะครับโอเคในส่วนต่อไปนะครับก็ไปดูที่ Inventory ตรงนี้นะครับ เข้าไปเลย โอเคตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมสำหรับการ เพิ่มพลังขุดหรือว่าเพิ่ม status นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับมีผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมในการเพิ่มอย่างเช่นตัวนี้นะครับ Mid Range จี พี ยู ตรงนี้นะครับผมก็คลิกเข้าไปนะครับมันเพิ่มอะไรบ้างนะครับ เพิ่ม status ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับผมก็จะเพิ่มทั้งสามหัวขุดเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบหก จุดห้าศูนย์ เท่ากันเลยนะครับถ้าอยากอัปเกรดตัวนี้นะครับให้มันเพิ่มขึ้นให้เพื่อนกดคำว่าอัปเกรดตรงนี้ กดคำว่าอัปเกรดนะครับหนึ่งอัปเกรดนะครับจะใช้ตัวของ Tech Part ตรงนี้นะครับผม อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบนะครับก็กด Confirm ตอนนี้ผมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกใช่ไหมครับ กดปุ๊บนะครับ มันก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผม ตัวนี้ก็อยู่ในประเภทของฮาร์ดแวร์นะครับ ก็ ใครที่ มีตัวนี้แล้วนะครับ ก็สามารถกด เพิ่มไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ กด Equip ตรงนี้ได้เลยเนาะนะครับ โอเค ทีนี้ ในส่วนของ การหา Tech Part จากพวกนี้นะครับ หายังไงนะครับ ให้เพื่อนคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนเลื่อนนะครับ เลื่อนตรงนี้ กด Confirm อ่ามันจะ เปลี่ยนเป็น Tech Part ให้เรานะครับผม เมื่อกี้นี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ กว่านะครับ เพราะว่าพวกนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ของผมนะครับใส่ฮาร์ดแวร์ตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้อยู่ ก่อนที่เราจะอัปเกรดนะครับ ก็คือเราต้องถอดตัวที่เราต้องการอัปเกรดก่อน ตัวอย่างเช่นด้านเพื่อนใส่ฮาร์ดแวร์ไปนะครับ ใส่ฮาร์ดแวร์ไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า unequip ตรงนี้ กดออกไปก่อนนะครับ อ่ากดออกไปก่อน ทีนี้ เราก็ไป refresh หนึ่งครั้ง ใน inventory ของเรานั่นเองนะครับ มันจะมีตัว อ่าให้เรานะครับ อย่างอันนี้ผมได้ถอดออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ อ่าก็จะอยู่ที่ แปดร้อยสอง ใช่ไหมครับ ผมจะอัปเดต อัปเกรดนะครับ อัปเกรด กดอัปเกรด อ่า หนึ่ง status นะครับ อ่า แปดศูนย์สอง เพื่อนๆดูนะครับ ใช้ สองพัน เพราะว่ามันตัวเป็น ultra rare นะครับผม ปึ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นเป็น แปดศูนย์สี่ นะครับผม ตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่ drop ได้สูงกว่านี้นะ drop ได้ อ่า หนึ่งพัน นะ เพิ่ม หนึ่งพัน มีเพื่อนๆที่ drop ได้ หนึ่งพัน ด้วยนะ คนที่บอก คนที่มาบอกผมนั่นเองนะครับ ก็ อ่า ได้ประมาณสัก หนึ่งพัน กว่าๆนะ ก็คือมันจะเพิ่มทั้งสามหัวขุดเลย หนึ่งพัน กว่านะครับ อ่า สมมุติว่าผมอัปเกรดแล้วนะครับ โอเค ทีนี้มาดู status ผมก่อน ตอนนี้ status ผมนะครับ อยู่ อ่า ชานะครับผม อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ สคริปต์ ห้าหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ อี ที เอช hash นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด ผมจะใส่ฮาร์ดแวร์ตัวที่เอาออกไปเมื่อกี้นี้ที่เอาไปอัปเกรดนะครับ อ่ะ ผมจะใส่ไปเลย กด equip นะครับ ปุ๊บ เรียบร้อย นะครับผม อ่ะ ผมก็จะเพิ่มขึ้นมาทุกตัวเลยนะครับ ทั้งสามตัวนี้ เพิ่มขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ เป็น เก้าร้อย แล้วก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็เป็น เก้าร้อย นะครับ จะขุดตัวไหนก็ได้นะ แต่ผมจะเลือกขุดตัวที่ status สูงที่สุดนั่นเองนะครับ อ่า ส่วนซอฟต์แวร์ก็เหมือนกันนะครับ ผมใครที่ มี ultra rare ตรงนี้ก็ใส่ไปนะครับ มันก็จะไปเพิ่มตัวของ เอ่อ status การขุดด้วยนะครับ แล้วก็ตัว regenerate เอ่อ regeneration energy หรือว่า re พลังงานนะ ก็คือมันจะเพิ่ม มันจะลดตัวนี้ไป สี่ วินาทีทำให้พลังงานเราขึ้นได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ อ่าก็สามารถเข้าไปเลือกใช้ได้นะ แต่ผมแนะนำให้ใช้ ultra rare นะ เพราะว่ามันจะได้ อ่าเป็นของ rare ที่แบบว่า แรงนะครับผมแรงกว่าพวกของ rare ธรรมดานะ ถ้าเป็น ultra rare นะครับ วิธีการเลือกนะครับ วิธีการเช็คว่าของดีที่สุดมันอยู่ตรงไหนก็กดไป quality ตรงนี้นะอ่าไม่ใช่นะครับ ขออภัยครับ นี่ตรงนี้นะครับ อ่า rarity ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ ultra rare ตรงนี้เลยนะครับ อ่านี่นะครับ ของดีมันจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ให้เพื่อนเข้ามาเลือกใช้ตรงนี้นะครับผม ส่วนใครที่ไม่มี ultra rare นะก็ใช้ตัว very rare very rare ก็ได้นะครับ ก็ อยู่ที่เราจะ เลือกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการเพิ่ม status ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ใครที่สุ่มได้นะก็เอามาใส่นะ มันก็จะเพิ่ม status ตรงนี้ให้เรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันก็สามารถอัปเดตได้ แต่เพื่อนๆต้องถอดตรงนี้ออกก่อนนั่นเองนะครับผม อุปกรณ์ตรงนี้นะครับก็จะได้จากการ ขุดเหรียญ เมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับหนึ่งเลเวล จะสุ่มของตรงนี้นะครับหนึ่งชิ้นนะครับตอนหนึ่งเลเวลนะครับ อ่าตอนหนึ่งเลเวลนะนะครับ โอเค ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ